วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม สี่โมงสี่สิบสอง นาที อันนี้จำนวนพนักงานทั้งหมดที่มารวมกันตรงกลางเลยนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ถ้าถ้าขยายกล้องจะค่อนข้างเบลอนะครับ เห็นไหมกล้องภาพจะแตก อ่า อ่าพี่โบนะครับ พี่โบนะครับ อันนี้ผมนะครับ <laughs> มาแล้วครับ คนเจ็บนะครับ วันนี้ซ้อมดับไฟนะครับ โอเค
ไกลหน่อย
ครับ
เออเจ๊เจ๊เจ๊กันไปไหนมาเนี่ย
นี่
ไหนว่าให้พ่อมา พ่อของเขา พ่อตลอดเลย
ไปไหนกดตังค์